ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอนก ศรีแก้วครับ เป็นอาสาพัฒนาชุมชนตำบลปงนะครับ สถานภาพตอนนี้ก็เป็นโสดนะครับ การศึกษาก็จบปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏลำปางนะครับ ตี้อยู่ปัจจุบันก็อยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 10 ตำบลปง อำเภอปง จังหวัดพะเยานะครับ อาชีพก็ทำเกษตรกรรม ทำไร่ทำนา ทำสวนทั่วไปละครับ สำหรับการเข้าสู่ตำแหน่ง อช. ก็รับตำแหน่งเมื่อปี พ.ศ. 2556 นะครับ สำหรับบทบาทหน้าที่ตี้ทำก็อย่างแรกเลยตี้ได้ทำก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับ หื้อเป็นแบบอย่างต่อคนในชุมชนนะครับ ครับ สำหรับในส่วนตั๋วของผมแล้วก็ในบริเวณบ้านนะครับ ก็จะเป็นตั๋วอย่างหื้อคนในหมู่บ้านและก็คนตี้เปิ้นมาศึกษาครับ ก็จะเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงป๋าไว้ในบ้านเลยนะครับ แล้วก็ก้าผักหวานป่าก็เอาเม็ดมันมาเพาะก็เอามาขายนะครับ ต๋ามออเดอร์ตี้เปิ้นสั่งก็เรื่อยๆ นะครับ ก็ไม้ดอกไม้ประดับอะหยังก็มีหมดนะครับ บ่ว่าจะเป็นก้าชวนชม หรือว่าก้าเศรษฐีวินสัน ก็ไม้มงคลหลายๆ อย่างนะครับ ก็ทำไว้ในบ้าน หื้อมันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับพื้นที่ในบ้านนะครับ สำหรับในงานโดยส่วนรวมนี่ก็ร่วมกับงานของพัฒนา ร่วมกับพัฒนาการอำเภอปงนะครับ ก็ได้เป็นกรรมการนะครับ ออกชุดปฏิบัติการเคาะประตูนะครับ แก้ไขความยากจนของตำบลนะครับ เป็นกรรมการจัดเก็บข้อมูล จปฐ. และก็ กชช. 2 ค นะครับ ของตำบลครับ มีความภาคภูมิใจในการคัดเลือกตี้ได้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ท้ายตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณในทุกๆ ฝ่ายตี้หื้อการสนับสนุน หื้อคำแนะนำต่างๆ นะครับ ทั้งในส่วนของท่านนายอำเภอปงนะครับ พัฒนาชุมชนอำเภอปง แล้วก็นายกเทศบาลแม่ยมนะครับ และก็ทุกครัวเรือนของในหมู่บ้านเฮาตี้ได้ฮ่วมกั๋นขับเคลื่อนหมู่บ้านของเฮาหื้อเกิดความสำเร็จตี้ในทุกๆ ด้านนะครับ หื้อของหมู่บ้านของเฮานะครับ ก็ขอขอบพระคุณแหมกำนึ่งครับ ขอบคุณครับผม